สวัสดีครับผมผมสมยศไก่ดำนะครับ มื่อนี้สิพามาเบิ่งตู้ฟักไข่ขนาดประมาณสัก หกสิบนะครับผมหกสิบหน่วยผมว่าฟักได้นะครับผมเนาะ นะครับผมเพื่อ เกษตรกรบางคนนะครับบ่มีทุนทรัพย์ในการซื้อตู้ฟักไข่ ขนาดใหญ่นะครับผมแบบนี้นะครับนี่นี่แบบนี้ครับแบบนี้มันก็สิราคา ราคาตู้ก็สิค่อนข้างสูงนะครับกับตู้นี้ก็หลายตังค์อยู่นะครับผมบางทีผมซื้อมาแนะนำนะครับแนะนำ แนะนำแนะนำตู้ฟักไข่แบบราคาย่อมเยานะครับเขาสามารถเฮ็ดได้เองนะครับอยู่เฮือนนะครับผมเนาะ ลักษณะตู้นะครับนี่นะครับเป็นแบบนี้นะครับนี่แหละครับนี่เนาะเดี๋ยวนะครับผม ผมสิพาไปเบิ้ง อุปกรณ์มันนะครับผม อุปกรณ์มันมีอย่างแน่นะครับ นี่นะครับ นี่ครับผมเนาะวิธีทำตู้ฟักไข่แบบอ่าแบบประหยัดนะครับผมเนาะอุปกรณ์ตัวแรกนะครับผมเนี่ยเขาซื้อมาเลยครับเนี่ย อ่าอันนี้ครับผมมีพัดลมนะครับอันนี้น่าจะเป็นพัดลมเอ่อ พัดลมขนาดนี้แหละครับเขาเป็นพัดลมระบายความร้อนนะครับตัวที่สองนะครับตัวนี้ครับผม อันนี้เขาเรียกว่าตัวอ่าตัวตัดไฟนะครับตัวตัวฮีเตอร์ตัวตัวทำความร้อนนะครับตัวนี้เนาะ นี่ครับหลอดไฟแล้วก็เกลียวนะครับนะอุปกรณ์มาทั่วไปเลยแหละครับผมแต่กล้องนะครับอ่านะครับ แล้วก็ถาดนะครับผมเนาะอันนี้ อันนี้คิดเองนะครับเอออันนี้ก็อ่าเอาที่จริงกับเบื้องอ่าเบื้องของผู้อื่นน้ำนะครับแต่ก็มาประยุกต์ใส่นะครับ นี่ครับ นี่ครับการการประกอบนะครับ จะอยู่เป็นแบบนี้นะครับนี่ครับ นี่นะครับถ้าผู้ใดต่อบ่เป็นเนี่ยตัวนี้ครับมันสิมันสิยากเลยต่อต่อทั้งตัวเดียวเลยครับผมนี่เนาะ อันนี้อันนี้ผมท้ายให้เบื้องหน้าขั้นตอนและอุปกรณ์นะครับเขาก็เฮ็ดตามนี่แหละครับ เฮ็ดตามเพื่อนบอกนะครับผม ติดตั้งหลอดไฟแล้วก็ เชื่อมต่อพัดลมนะครับมันไผต่อเป็นก็สามารถ อสอบถามผมได้ต่อนะครับผมว่าต่อไปต่อไปไหนนะครับมันติดต่อยากแค่ตัวนี้นะตัวเดียวครับผม ตัว ตัวทำความร้อนตัวนี้แหละครับผมเนาะ เดี๋ยวพามาเบิ่งข้างในนะครับ ข้างใน อันนี้เขาประกอบเสร็จนะครับเบื้องเบื้องภายนอกก่อนเลยนะครับ ครับราคากับประมาณอยู่ประมาณสักพันอัพๆนี่แหละครับ เขาก็สามารถครับได้อันนี้เป็นกับ อันนี้เขาเขากำกับมือเด้อมันกับอัตโนมัตินะครับ นะครับนะครับเขาล็อกไว้นะครับอย่าลืมนะครับจุดนะครับนะครับเขาต้องเฮ็ดจุดระบายอากาศนะครับ ประมาณสองสามจุดก็ได้นะครับนะครับอันนี้ตัวอันนี้ตัวตัวนี้จะเป็นตัวอากาศเข่านะครับ ทั้งนี้นะครับผมเนาะนะครับมันจะต้องมีอากาศออกนะครับผม นะครับ นะครับ ทั้งนี้ก็จะต้องอากาศออกนะครับมันมีตัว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 เข่าตัวออกนะครับเข่าสามออกสามนะครับ นะ อ่าครับผม อันนี้จะเป็นรุ่นของ ที ดับเบิลยู ห้าสิบ นะครับ เขาเรียกว่าตัวตัวตัดไฟนะครับเวลามันร้อนมันก็จะตัดนะครับเดี๋ยวไปเบิ่งข้างในนะครับ เปิดสักก่อนนะครับเดี๋ยวพาไปเบิ่งข้างในครับเฮ็ดไปได้ เชื่อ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 นี่ครับโอ้ตายตกว่ะ นะครับ นี่ครับ อ่าถ้าอุณหภูมิเขาตั้งไว้นะครับตั้งไว้ที่สามสิบเจ็ดนะครับถ้าตั้งไว้สามสิบเจ็ดเนี่ยคุณอ่า ตัวตัวตัวนี้ก็จะทำงานขึ้นนะครับนี่ครับ ถ้าเราได้หกสิบหกสิบหน่วยครับละเอียดเอาใส่ใส่ตะกร้าสองสั้นนะครับผมเนาะ พัดลมนี่นี่ครับการการตั้งพัดลมนะครับ เห็นไหม นะครับการตั้งพัดลมเพื่อดูดอากาศเข่าได้ ให้ดูดอากาศภายนอกเข่านะครับแล้วก็ให้ดันให้ดันออกนะครับเพราะว่าเพราะฉะนั้น ในตู้นี่นะครับมันจะต้องมีอากาศ อากาศ ถ่ายเทได้สะดวกนะครับหมุนเวียนอยู่ตลอดนะครับ มันจะเฮ็ดให้เปอร์เซ็นต์ลูกไก่เกิดได้ดีนะครับผมเนาะ จากที่เห็นในกระทุ้งถาดน้ำเห็นว่านะถาดน้ำใช้ประมาณเครื่องถ้วยก็พอครับ อ่าตัวเราก็ทอดใส่หลอดไฟนะครับตัวนี้เห็นบ่ นะครับอันนี้ใส่หลอดไฟหลอดหกสิบวัตต์ครับย้ำนี่นะครับ นะครับเปิดเปิดในเบื้องเลยครับผมนี่ครับ มันมีอย่างไรครับเนี่ยต่อนะครับต่อต่อใส่แบบนี้นะครับ นี่เลยนะครับถอดน้ำนะครับถอดน้ำ ห้องจับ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 เทือนะครับกับการการจับนะครับเขาก็ใส่มือจับพลิกไปเลยนะครับผม นี่ครับกลับไปกลับมานะครับมือนึงก็อยู่ประมาณสามเทื่อนะครับ เสาเทียงแรงหรือสี่เทื่ออะไรก่อนนอนนะครับผมพยายามอย่าให้น้ำแห้งเด้ออย่าให้น้ำแห้งเด้อพี่น้องเด้อ นะครับแล้วเราก็ปิดไว้ครับ นี่ครับพอกลับเราก็ปิดไว้ครับนี่ จุดจุดนี้ก็เป็นจุดของเซ็นเซอร์นะครับตัวนี้เขาเรียกว่าตัวเซ็นเซอร์นะครับเอาย้อนลงนะครับเอาย้อนลงนะครับย้อนลงจักหน่อยนะครับ นี่ครับผมมีอย่างไรครับอ่าส่วนมาก นะครับส่วนมากเขาจะอ่ากสิต่อก็เป็นตัวนี้นะครับผม นี่ครับ นะครับตัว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 ที่ต่อนะครับผมนะครับต่อไฟต่ออย่างข้างหลังนะครับ อ่าตามคู่มือมันก็บอกอยู่แล้วนะครับผมเนาะนะครับ ถ้าใครไม่เข้าใจก็สามารถโทรมาสอบถามได้นะครับ นะครับนี่ครับมันก็เป็นจุดต่อไปของมันเฉพาะรุ่นนี้นะครับเนาะ อ่าที่ที่ ดับเบิลยู ห้าสิบ นะครับถ้าใช้รุ่นอื่นก็ได้นะครับแต่ว่าผมใช้รุ่นนี้นะเป็นอย่างถ้าใช้รุ่นนี้เวลาไฟตกนะครับ เวลาไฟตกไฟดับเนี่ย เวลาไฟตกไฟดับในรุ่นนี้สามารถอ่าทนทนได้นะครับทนแรงได้นะครับผมมันสามารถตัดเลยครับมันบ่ใหม่ง่ายนะครับพี่น้องเนาะนี่ครับ อันนี้เป็นตู้ฟักไข่ขนาดครัวเรือนนะครับนี่ครับตั้งนะครับพี่บอกผมตั้งไว้ในสามสิบเจ็ดจุดแปดนะครับ อ่านะครับนี่ครับเรียบร้อยนะครับ ถ้าอุณหภูมิข้างในได้นะครับมันจับข้างนอกก็ได้นะครับ ข้างในมันก็ตัดนะครับตัดปุ๊บนะครับสามสิบสามสิบเจ็ดตัดไปสามสิบเจ็ดจุดห้านะครับนี่ครับง่ายๆนะครับ วันนี้นะครับการตั้งอุณหภูมินะครับ เพื่อพี่น้องก็เข้าใจเนาะอันนี้เขาเรียกว่าตัวเซตนะครับ เดี๋ยวปุ่มนี้เขาวันตัวเซตนะครับนี่ครับเอากดจุดแช่สักวันครับให้คนที่พลาดกดนะครับ กดแช่ประมาณสามวินะครับมันจะขึ้น S นะครับเห็นบอก เอส ที นะครับเอากดเลยครับมันจะตั้งเท่าไหร่ครับ เอส ที นี่คือ นะครับคือตั้งอุณหภูมินะครับมันจะตั้งนะครับมันจะได้จุดห้านะครับตัวนี้ถ้าผมตั้งไว้ประมาณ สามสิบเจ็ดจุดห้า นะครับแล้วก็ปล่อยทิ้งไว้กดเซตอีกครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้ เอส ดี นะครับ เอส ดี คือระยะห่างคือระยะห่างของอุณหภูมินะครับมันได้แค่นี้ครับมันได้ มันได้ ศูนย์จุดห้า นะครับ อ่าเดี๋ยวก็ไป อี ดี อี ดี ก็ระยะห่างกดไปเรื่อยๆนะครับอ่าตัวนี้ โอ พี อาร์ นะครับนะครับเนาะ นะครับผม นะครับเราต้องกดคำว่า hot นะครับมันมีสองระบบนะครับมันมี hot นะครับนี่ครับนี่เนาะ มันจะมี hot แล้วก็ cool นะครับถ้า cool เนี่ยบอแมนนะครับ มันต้องใช้คำว่าเย็นนะครับ cool เนี่ยเย็นก็ได้ครับเพราะว่ามันจะบ่ฮ้อนนะครับมันต้องปรับเป็น hot นะครับแล้วทิ้งไว้ประมาณสามนาทีสามวินะครับ แล้วก็กดเซตนะครับ นะครับเราต้องกดเซตเข้าไปนะครับ นะครับแค่นี้ครับผมมีอย่างไรครับ นะครับกลับมาตู้เก่านะครับผมเนาะนะครับทิ้งไว้ประมาณสามถึงห้าวินะครับมันก็จะตัดขึ้นไปนะครับ ระเบิดนะครับแล้ว นะครับเรียบร้อยแล้วครับนี่เรียบร้อยแป๊บเดียวนึงนะครับอุณหภูมิสามสิบเก้าจุดเราก็ต้องไปเซตใหม่นะครับอาจจะผิดนะครับ คอยคอยเบิ่งนะครับ ตอนนี้มันกำลังทำงานนะครับเราต้องเปิดออกสักวันนะครับเนาะ นี่ครับว่านี่ครับ แล้วก็อุณหภูมิเนี่ยมันก็จะลดลงเรื่อยๆนะครับอย่าลืมนะครับผมเนาะต้องคอยเซตอุณหภูมินะครับเห็นว่าอุณหภูมิมันลดลงเรื่อยๆนะครับผมเนาะ สำหรับคลิปอ่าเมื่อนี้นะครับผมเนาะ กับแค่นี้นะครับถ้าไม่ได้สนใจกับโทรอ่าโทรมาสอบถามได้นะครับศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ หก สาม เก้า สาม สอง สี่นะครับเดี๋ยวสิสอนวิธีการเฮ็ดแบบแบบที่ดีให้นะครับผมเนาะขอบคุณครับ